มาเที่ยวทะเลฉบับแม่ค้าตำคุงนะคะพวกเจ้า มาอยู่ไสเขาก็สามารถโซ่ฝีมือได้คือเก่าค่ะ ปาด
วันนี้มาถึงที่
ตำตำเล่าวโคกหนึ่งตำสัวโคกหนึ่งเนาะ
โอเค ขอ
มีคนบ่กินผงชูรสบออยู่นี่ มีคนบ่กินบ่บ่กินก็คือบ่ได้กินตำคุง วิแรงอ้าวลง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  เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ถือ
พี่ตองป้อนข้าวน้องได้ไหมงั้นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองชิมอันนี้ก่อนกัน มันจะมีผงชูรส นั่นคันพ่อแจกกูจกเด้
นั่นก็ขายอย่างไปอย่างหนึ่ง
นั่น
ว่าแต่มันก็แสบอยู่แต่ว่า หอมจัง อืมได้
โคกแรกผ่านไปค่ะ จะมีโครกที่สอง เฮ้ย <laughs> เสร็จแล้วค่ะ มาทายทายจานทายจาน
ว่า
นี่ ไปใส่กระเด็นต่ำแต่บักพุงค่ะ ไปค่ะ อาจจะไปตามมาอีก ไปก่อน